เริ่ม
จอจอคอมพิวเตอร์
ให้ดวงตา
อ่ะให้ดวงตาได้ผ่อนคลายบ้าง จอคอมพิวเตอร์ที่เรานั่งจ้องอยู่ทุกวันนี้ช่างไม่ถูกโลกกับดวงตาเอาเสียเลย เพราะแทบทุกทุกรายต่อผจญกับ
ต้อง
ต้องผจญกับอาการปวดตึบๆที่ขยับซ้ายขวา
ขมับ
เออ
ขมับ
ขมับซ้ายขวา แสบตา ตาแห้ง ดวงตาอ่อนล้า วิธีบริหารสายตาของนายแพทย์ วิลเลียม
อืม วิลเลียม
วิลเลียม เอก เอกเคต่อไปนี้ จะช่วยให้คุณมีดวงตาที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้โดย ขอบตาโดย
ครอบตา
ครอบตาโดยนั่งให้สบาย เท้าข้อศอกบนโต๊ะทำงาน ใช้อุ้งมือทั้งสองปิดขอบ
ปิดครอบ
ปิดครอบดวงตาไว้โดยไม่กัดไม่กด ไม่กดทับดวงตานานประมาณสิบนาที ระหว่างนี้คิดแต่สิ่งที่สวยงาม ทะเล เมฆไม้ กวาดสายตาโดยมองไปยังตำแหน่งของวัตถุที่อยู่ไกลตัวหลายๆ อย่าง กวาดสายตาไปมาทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง เมื่อกลับมาทำงานใหม่จะช่วยให้มองวัตถุที่อยู่ใกล้ชัดเจนขึ้น ชโลมดวงตา
ชโลม
ชโลมดวงตา หลังจากตื่นในตอนเช้า หลังหลับตาแล้ววักน้ำอุ่นใส่ตายี่สิบครั้ง น้ำเย็นยี่สิบครั้ง ก่อนนอนก็ให้ทำเช่นเดียวกัน แต่สลับน้ำทำน้ำเย็นก่อน วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดี ฝึกฝึกโฟกัสใกล้ไกล โดยชี้โดยชูนิ้วชี้ขึ้นทั้งสองข้าง ยกมือข้างหนึ่งห่างห่างจากใบหน้าระดับสายตาประมาณสามนิ้ว มือมืออีกข้างเหยียดออกไปจนสุดแขน เพ่งมองนิ้วชี้ของมือข้างหนึ่งด้วยสายด้วยสายด้วยตาทั้งสอง กระพริบตาแล้วมองอีกข้างสลับกันไปมา ทำให้กล้ามกล้ามเนื้อตาแข็งแรงและมองภาพชัดเจน นอกจากนี้ยังควรกระพริบตาบ่อยๆ เพื่อให้ดวงตาชุ่มชื้น แก้วตาสะอาด อยู่เสมอ โดยเฉพาะคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ควรละเลย
โอเค